สวัสดีครับ ผมจิรพัฒน์แสงชัย Diamond Director นะครับ จากการที่ได้มาร่วมงาน USANA Party and Retreat ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่บริษัทจัดนะครับนะก็เราอยู่กันที่โรงแรมอนันตราริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับนะก็เป็นรีสอร์ทหรูนะครับนะอยู่ติดแม่น้ำนะครับ ต้องขอบคุณบริษัทก่อนเลยนะครับ ที่ได้พิถีพิถันในการเลือกสถานที่การจัดงานนะครับทำให้พวกเราได้มาพักผ่อนได้มา retreat ตัวเองนะครับ ได้มาทำกิจกรรม ได้มาใช้facility ต่างๆ ของสถานที่ของโรงแรมแห่งนี้นะครับ ของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับนะฮะหลังจากที่เราทำกิจกรรมแล้วเราก็อาจจะรู้สึกหิวนะครับนะเราก็ได้ รับประทานอาหารนะเครื่องดื่มต่างๆนะครับนะฮะคาวหวานนะครับ แล้วแต่อยากจะเลือกเลยนะครับนะก็บริษัทก็จัดอย่างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักธุรกิจทุกท่านนะครับนะแล้วก็ตามชื่องานเลยนะครับ Party and Retreat นะฮะเมื่อคืนนี้เราก็มีปาร์ตี้กันนะครับนะฮะก็สร้างความสุขสนานให้กับทุกท่านนะครับมาตั้งแต่ก่อนเข้างานนะครับ ก็ได้มีการร่วม เล่นเกมนะครับภายในงานก็มีวงดนตรีนะครับ มี การเล่นเกมแจกรางวัลให้กับผู้มาร่วมงานทุกท่านนะครับ แล้วก็ธีมครั้งนี้เป็นธีมดิสโก้นะครับ ก็มีการประกวดชุดแต่งกาย แล้วก็มีการออกสเต็ปกันนะครับ ทุกท่านก็สนุกสนานครื้นเครงกันนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เหมือนที่สิ่งที่ผมได้รับจากการมาร่วมในครั้งนี้นะฮะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มารับประสบการณ์ดีๆ อย่างนี้เช่นกันนะครับนะฮะ ครั้งหน้าก็อยากให้ทุกท่านนะทำคุณสมบัติแล้วก็มาร่วมกันนะครับนะฮะจะได้มาพักผ่อนมา retreat แล้วก็มาปาร์ตี้ดีๆ เจอกันครั้งหน้านะครับ ครับผมขอบคุณครับ